ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาก็จะมาเล่า ในสมัยพุทธกาลนั้น พระอชิต มานพ ได้ทูลถามพระพุทธเจ้า โลกคือหมู่สัตว์ อันอะไรปิดบังไว้ จึงหลงดุจอยู่ในความมืด เพราะอะไรเป็นเหตุ จึงไม่มีปัญญาเห็นปรากฏ พระองค์ว่าอะไรเป็นเครื่อง ฉาบ ไร้ สัตว์ฉาบไร้สัตว์ โลกให้ติดอยู่ และอะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบ โลกคือหมู่สัตว์อันอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งปิดบังไว้ จึงหลง อยู่ในความในที่มืด เออเพราะความ อยากมีประการต่างๆและความประมาทเลินเล่อจึงไม่มีปัญญาเห็นปรากฏ เรากล่าวว่า ความ อยากเป็นเครื่องฉาบ ไร่สัตว์โลก ให้ติดอยู่ และเรากล่าวว่าทุกข์เป็นภัย ใหญ่ของสัตว์โลกนั้น อชิตมานพ ก็ได้ถามพระพุทธเจ้าอีก ขอพระองค์จงตรัสบอกว่าอะไรเป็นเครื่องห้ามเครื่องปิดกั้นความอยาก ซึ่งเป็นดุจกระแสน้ำหลั่งไหล ไปในอารมณ์ทั้งปวง ความอยากนั้นจะละได้เพราะทำอะไร พระพุทธเจ้าตอบ เรากล่าวว่าสตินี่เป็นเครื่องห้าม เป็นเครื่องป้องกัน ความอยากนั้นจะละได้เพราะปัญญา ท่านอชิตมานพ ก็ได้ถามอีก ปัญญาสติกับนามรูปนั้นจะดับไปณที่ไหน ข้าพระองค์กราบทูลถามแล้ว ขอพระองค์ตรัสบอกความนี้แก่ข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าก็ตอบเราจะแก้ปัญหาที่ท่านถาม ถึงที่ดับของนามรูปทั้งหมด ไม่มีเหลือแก่เธอเพราะวิญญาณดับไปก่อน นามรูปจึงดับได้ณที่นั้น ท่านอชิตมานพ ถามอีก ชนผู้ได้เห็นธรรมแล้วบรรลุมรรค และชนผู้ยังศึกษา ยังศึกษา สองพวกนี้มีอยู่ในโลกเป็นอันมาก ข้าพระองค์ขอถาม ขอทูลถามถึงความประพฤติของชนพวกนั้นพระองค์มีปัญญาแก่กล้าขอพระองค์ตรัสบอก แก่ข้าพระองค์ พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบภิกษุผู้เห็น ผู้เห็นธรรม แล้ว และชนผู้ต้องศึกษาอยู่ต้องเป็นคนไม่กำหนัดในกามทั้งหลาย มีใจไม่ขุ่นมัว ฉลาดในธรรมทั้งปวง มีสติอยู่ทุกอิริยาบถ อันนี้เป็นของท่านอชิตมานพได้ทูลถามพระพุทธเจ้า เนาะวันนี้ก็ พอแค่นี้เอาธรรมะเล็กๆน้อยๆจากพระพุทธเจ้า <coughs> ต้องขออภัยเดี๋ยวนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว เนาะขอให้ญาติโยมทุกท่าน ต้องดูแลสุขภาพด้วยเนาะเป็นห่วงสุขภาพทุกๆท่านนั่นแหละนี่ก็เป็นธรรมะ จากสมัยพระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่ ท่านอชิตามานพก็ทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตอบ ก็นำปัญหานี้มาให้ญาติโยมได้ ฟังได้รู้ได้เข้าใจ ต้องใช้สติปัญญา ให้มากก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย